สวัสดีครับนักเรียนชั้นป สอง ทุกคน ชั่วโมงนี้นะครับอยู่ในชั่วโมงวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับ วันนี้นะครับครูจะมาสอนในเรื่องนะครับ ธรรมชาติของมนุษย์ ธรรมชาติของมนุษย์นะครับโดยธรรมชาติของมนุษย์นะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปตามวัยนะครับซึ่งเป็นธรรมชาติของมนุษย์ของทุกคนนะครับ ซึ่งในแต่ละช่วงวัยนะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงที่แตกต่างกันออกไปนะครับ มีส่วนสูงและน้ำหนักเพิ่มขึ้น แขนขายาวขึ้น ไปตามของแต่ละช่วงวัยนะครับ ขณะที่มีชีวิตอยู่ทุกคนนะครับ ต้องดูแลร่างกายให้แข็งแรงนะครับและรู้จักการดำเนินชีวิตให้มีความสุข ในแต่ละครอบครัวนะครับก็อาจประกอบไปด้วยสมาชิกหลายวัยนะครับได้แก่วัยทารก วัยเด็ก วัยรุ่น วัยผู้ใหญ่และวัยสูงอายุนะครับถ้าเราสังเกตนะครับจะพบว่าสมาชิกในครอบครัวนะครับมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอนะครับเช่น น้องที่เคยเป็นทารกนะครับแต่ปัจจุบันนะครับเป็นนักเรียนอนุบาลนะครับปู่ย่านะครับที่เคยแข็งแรงนะครับแต่ปัจจุบันนะครับ ได้แก่ชราลงไปนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับ เรียกว่าธรรมชาติของมนุษย์ ต่อไปนะครับนักเรียนนะครับมาดูแผนภาพแสดงธรรมชาติของมนุษย์นะครับในแต่ละช่วงวัยนะครับ หนึ่ง วัยทารก เป็นวัยที่ยังช่วยเหลือตัวเองยังไม่ได้นะครับ อายุจะอยู่ในช่วง แรกเกิดนะครับจนถึงสามปี สอง วัยเด็กเป็นวัยที่มีการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับ ช่วยเหลือตัวเองได้ดีกว่าวัยทารกนะครับ วัยนี้นะครับอายุจะอยู่ในช่วง สามถึงหก ปี สาม วัยเรียน เด็กวัยนี้นะครับจะมีความสามารถทางด้านความคิด มีความจำและความสามารถ ด้านภาษามากขึ้นนะครับทำให้เรียนวิชาต่างๆได้ดีขึ้น อายุในวัยนี้นะครับ จะมีอายุ หก ปีถึง สิบสอง ปี สี่ วัยรุ่น เป็นวัยที่เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกาย แสดงลักษณะเพศชายและเพศหญิงนะครับชัดเจนขึ้นนะครับ เพศหญิงนะครับจะมีหน้าอกที่ใหญ่ขึ้นนะครับสำหรับเพศชายนะครับก็จะ เสียงจะแตกหนุ่ม สำหรับวัยนี้นะครับอายุจะอยู่ในช่วงนะครับสิบสามปีนะครับจนถึงสิบเก้าปีนะครับ ห้า วัยผู้ใหญ่ เป็นวัยที่มีการเจริญเติบโตเต็มที่นะครับ และพร้อมต่อการมีครอบครัวนะครับวัยนี้นะครับ เป็นวัยที่กำลังทำงานนะครับ ช่วงอายุ ตั้งแต่ ยี่สิบ ปีจนถึง หกสิบ ปี หก วัยสูงอายุหรือวัยชรา เป็นวัยที่ร่างกายเริ่มเสื่อมสมรรถภาพนะครับ อายุ หกสิบ ปี ขึ้นไปนะครับวัยนี้ ต่อไปนะครับเป็นหลักการดูแลสุขภาพร่างกายนะครับ ในแต่ละช่วงวัยนะครับก็จะมีการดูแลสุขภาพ ให้ร่างกาย ให้สมบูรณ์ที่แข็งแรงนะครับ ตื่นเช้ามานะครับ ก็ล้างหน้าแปรงฟัน แปรงฟันอย่างน้อยนะครับ วันละสองครั้งนะครับ กินอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับ ดื่มนมเป็นประจำ ออกกำลังกายอย่างน้อยนะครับ สัปดาห์ละสามครั้ง ครั้งละ สามสิบ นาทีนะครับ ทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสนะครับ สำหรับชั่วโมงวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับ คุณครูนะครับก็ขอจบการเรียนไว้เพียงเท่านี้นะครับ นักเรียนทุกคนก็อย่าลืมนะครับ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ พบกันใหม่ชั่วโมงหน้านะครับ สวัสดีครับ